สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในวิวาห์ใบสั่งตายนะครับ ถือว่ามาแปลกนะครับ ปกติไม่เคยจะแบบพูดชื่อเกมเป็นภาษาไทยมาก่อนนะครับ เกมนี้ภาษาอังกฤษชื่อว่า Paper Bride นะครับผมหรือว่าเจ้าสาวกระดาษนะครับ เป็นเกมจากจีนละมั้ง ซึ่งเป็นเกมอินดี้ Horror Point and Click 2D อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งช่วงหลังเราห่างจากเกมแนวนี้มาเยอะมากนะครับและอยากลองกลับมาเล่น และมีคนแนะนำว่าพี่ถ้าจะกลับมาลองเกมนี้ดูนะครับ เกมนี้มันจะนำเสนอเรื่องราวของเจ้าบ่าวคนหนึ่งนะครับที่ไปแต่งงานกับเจ้าสาวของตัวเองนะครับที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง และรู้ตัวอีกทีหนึ่งเจ้าสาวก็หายไป และเรื่องราวแปลกๆก็เริ่มต้นขึ้นนะครับมันใช้วัฒนธรรมจีนและก็ความเชื่อของจีนค่อนข้างสูงนะครับซึ่งผมมีเชื้อจีนก็จริงแต่ว่า ไม่รู้ดิอาเหล่ามาไม่ได้มอบมาให้ <laughs> ไม่รู้วัฒนธรรมอะไรมากมายเลยจริงจังเถอะนะเพราะฉะนั้นเกิดใครที่เป็นแบบคนที่รักวัฒนธรรมจีนชอบหรือว่าติ่งจีนน่ะอย่าโกรธกัน <laughs> ฉันไม่รู้จริงๆนะครับฉันเล่นตามที่มันนำเสนอแล้วกันนะครับหนิง จื้อฟูพอลองนึกดูแล้วการรู้จักกันของผมกับโมฉีนั้นน่าสนใจจริงๆ ตอนที่พ่อแม่ของผมขอให้พบกับภรรยาให้แต่งงานด้วยในอนาคต ผมรีบปฏิเสธเสียงแข็ง นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้ว ยังมีคนทำตามวัฒนธรรมคุมถุงชนพวกนี้อีกเหรอ หลังจากที่พ่อแม่ตายไป ผมจึงไปเยี่ยมครอบครัวที่พ่อแม่มั่นหมายให้ตามปรารถนาของพวกท่าน แต่แล้วผมก็ต้องเสียใจ เสียใจที่ไม่มาให้เร็วกว่านี้ และรู้จักเธอให้เร็วกว่านี้ ความรักของเราไม่เกี่ยวกับพรหมลิขิตของพ่อแม่ มันเป็นรักแรกพบ เผลอแป๊บเดียวเราก็อยู่ด้วยกันมา 5 ปีแล้ว และวันนี้เป็นวันที่ความรักของเราจะผลิบานเต็มที่ ปวดหัวจริง ช่วงนี้ฉันมักมึนหัวบ่อยๆ ต้องเป็นเพราะเหล้าของพวกเพื่อนๆแน่ ต้องไม่ทำขายหน้าในวันรับเจ้าสาวเด็ดขาด เกมเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ ก็เริ่มรู้สึกได้ถึงแบบ <laughs> ความปั่นละ โอเค แตะเพื่อเปิดประตู คือเกมมันมีเกม port ลงมือถือด้วยนะครับ เกิดใครเล่นในมือถือก็อาจจะเข้าใจ แต่ผมเล่นในคอมนะครับ รับเจ้าสาวตอน7โมงเช้ามั้งครับ แปลกจังเมื่อกี้เสียงคนเต็ม ตอนนี้คนหายไปไหนหมดแล้วนะอำกันเล่นปะเนี่ย พวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ในบ้าน เพื่อแกล้งเราหรือเปล่านะ แตะเพื่อดูบริเวณประตู ผูกเชือกตายวิ่งต่างหาก เชือกตายเงื่อนตายใช่ไหมครับ ผูกเงื่อนตายต่างหากต้องเป็นความคิดของโมฉีแน่ๆ คงต้องหาสักอย่างที่สามารถตัดเชือกได้ มันซ่อนอยู่ไหนกันนะ หลักๆ คือแตะที่ตะกร้าไม้ไผ่ แตะอีกทีเพื่อเก็บไอเทม แตะเพื่อรับคำแนะนำเพิ่มเติมจัดไป ใช้สลับตัดเชือกหน้าประตูบ้าน อุ้ยอย่าไปใช้เยอะครับพวกนี้มาเฉลยอ่ะมันบอกหมดเลยว่าเจอตรงไหนทำยังไงอ่ะเข้าไปตรงนี้เลือกไอเทมเลือกใช้ซะ โอเคครับ หลักๆก็เป็น 2D Point&click กลับมาสู่บรรยากาศเดิมๆ โมฉีในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ผมรู้สึกเหมือนฝันเลยอะอาเชียนปลดล็อก wedding การแต่งงานไหว้ฟ้าดินบทที่ 1 นะครับ พิธีกรเชิญบ่าวสาวเข้าพิธีตอน 11:30 น.นะครับ 1คำนับฟ้าดิน เอากราบนะครับเห็นเท้าตัวเอง 2คำนับพ่อแม่ เอากราบ เกิดอะไรขึ้นทำไมแค่แป๊บเดียวฉากก็เปลี่ยนไปแล้ว <laughs> ต้องพากย์ใส่อารมณ์ 3คำนับกันและกันหันไปเมียจิ้มตาโจก เอากราบ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้โมฉีคุณอยู่ไหนอะแขกก็ไม่อยู่มือถือก็ไม่มีสัญญาณหนิงจือฝูบีบแขนตัวเองอย่างแรงไม่จริงพี่โลกไม่เจ็บจังไม่ใช่ภาพลวงตาอำกันเล่นกันเหรอไม่มีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้แล้วต้องหาโมฉีให้เจอก่อนพ่อแม่ของโมฉีเสียจากอาการป่วยเมื่อปีที่แล้วทำไมตอนไหว้ฟ้าดินถึงเห็นพวกเขานะหรือเพราะเมาค้างก็เลยเห็นภาพหลอนเอ้าตายอยู่แล้ว โอเค งั้นนี่พ่อรูปหน้าศพเต็มไปด้วยฝุ่นต้องหาผ้ามาเช็ดมั้งครับงั้นบนโต๊ะมีแบงก์กงเต็กฉีกขาดอยู่ในถาด มีเทียนนะครับผมจะยังไม่เปิดหินแล้วกันนะครับเก็บของไปก่อนมีธูป3ก้านนะครับมีเทียนน้อยมีของในหีบอาจจะต้องหาล่องรูปผีเสื้อ <laughs> ก็ไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิดล่องรูปผีเสื้อโอเคถอยมาแบบนี้จะมี2ทาง ไปทางขวาเอาเจอเด็กเปรตอีกแล้วคนกระดาษอีกแล้วเหรอหนิงจือฝูลองเอาคนกระดาษออก <laughs> หลบไปไอเด็กเวร <laughs> แปลกเกินไปแล้วทำไมคนกระดาษถึง หนักกว่าหินล่ะออกแรงขนาดนี้แล้วยังไม่ขยับเลยเท่ากับว่าไม่สามารถขยับได้เหมือนเด็กกระดาษจะขออั่งเปาเอาไอเด็กเวรนี่ ค่อยๆหาของก่อนนะครับอาจจะมี something แป้งกาวก้าวสมัยก่อนมักใช้ติดกระดาษกลอนก็ยังดีที่มันก็แปลดีทางขวา ลิ้นชักถูกล็อกเอาไว้โอเคครับมีตัวอักษรปรากฏบนโคมไฟถ้าเกิดผมเอาเทียนใส่อะ ต้องการหาอะไรมาจุดสินะครับต้องหาพวกไฟแช็กไม้ขีดนะครับผมมาใช้ก่อนโอเคก็ตามนั้นครับได้เวลาตามหาต่อไป อะไรวะ อะไรตกอยู่ที่พื้น ไม้ขีดไฟ <laughs> เซนส์เราก็ยังใช้ได้อยู่นะครับจากที่เราเล่นแบบเกมเขาเรียกว่า Point&click มาอย่างมากมายนะครับอาหารบนโต๊ะก็เป็นกระดาษหมดเลยนี่มันเรื่องอะไรกันคงจะเป็นเหมือนกับอาหารที่เผาไปให้อาเหล่ากงนะครับตอนงานชิงเม้งอ่ะอาเหล่ากงคงจะแบบลืมเผากระดาษมาให้อ้วอีกแล้วอ่ะไอเด็กเว้ง <laughs> เหล่ากงผมขอโทษว่าคิดอย่างนี้ก็สงสัยจะไม่ดีนะครับ โอเคแล้วก็กระดาษอะไรอีกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคได้ไม้ขีดไฟแล้วครับเอาเป็นว่าตรงนี้มีอาหารท่าทางธรรมดาในไหใต้ไหในเก๊ะรหัสสักอย่างยังไม่รู้ความเชื่อมโยงนะครับต่อไป suitcase นะครับผมกระเป๋าต้องการเลข6หลักในการเปิดยังไม่เจอความเชื่อมโยงนะครับเท่ากับเอาไม้ขีดไฟ ไปจุดน่าจะเป็นเลข6หลักนะครับเพื่อเปิดกระเป๋าซึ่งไม่ยากครับจุด1จุด2จุด3 <laughs> ต่อไปนายน็อตกับเลขภาษาจีนที่เขาไม่รู้จัก ไม่ได้ต้อง roleplay <laughs> ได้เวลาหาเลขจีนกลายเป็นเลขอาราบิกใช่ไหมครับอ่านจากคู่มือของอากงต่อ527อุ้ย7นี่เขียนเหมือนนะครับเนี่ย7เขียนเหมือน527139อ่ะโอเคครับน่าจะถูกต้องนะครับ527139 5 27139 <laughs> ไม่ยากขนาดนั้น ต่อไปในนี้น่าจะเป็นซองอั่งเปาที่ว่างเปล่าอ้าวซองอั่งเปาว่างเปล่าคงต้องหาของสักอย่างมาใส่ในซองอั่งเปาให้มีตังค์แล้วมั้งครับเอาไปให้ไอเด็กกระดาษตัวนั้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่รู้ความเชื่อมโยงว่าแต่ห้องนี้เข้าไปได้ไหมอ่ะไพ่นกกระจอกพวกนี้เหมือนจงใจวางไว้ที่นี่นะโอ้ต้องเล่นไพ่นกกระจอกเล่นไม่เป็นอ่ะ โอ้ โอ้ <laughs> เอาเป็นว่าหาอย่างอื่นต่อแล้วกันนะครับอาจจะต้องหาสักอย่างมาใส่ ในซองอั่งเปานะครับ แบงก์กงเต็กไงโอ้นี่มันแบงก์นี้เลยครับที่เผาไปให้อาเหล่ากง ใช่เลย อาเหล่ากงเงินเฟ้อแย่เลยเผาทีละ10 ล้าน100 ล้านน่ะ <laughs> ต่อไปครับได้แบงก์กงเต็กที่แปะกาวแล้วจาดไปคราวนี้ก็เอาไปใส่ซองอั่งเปาเหมือนเดิมแล้วมั้งตามที่คิดเอาไว้ไม่ยากมากครับไม่ยากมากครับเอาซองใส่อั่งเปาซะ ต่อไปได้เวลาเอาอันนี้ให้เจ้านั่น เป็นแบบนี้ฮะหายไปแล้วเป็นไปได้ยังไงหรือว่าจะเป็นผีหรือคนฉันก็ไม่กลัวอ้าว <laughs> นายอย่าย้อนสอนดิต้องกลัวผีดิแล้วบอกเอาโมฉีคืนมาด้วยนะไอเวนนี่ความยึดมั่นที่มีต่อเมียนี่มันน่าเคารพจริงๆก็ต้องหาทางเชื่อมโยงต่อไปสินะไพ่นกกระจอกเทศเห็นแต้มอยู่นะครับว่าเนี่ยมันเขียนเป็นสัญลักษณ์สักอย่างลองดูนะครับอันนี้มันจะเป็น3 3อันนี้2อันนี้และอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์จีน ง่ายๆครับง่ายๆอันนี้กุญแจน่าจะใช้เป็นกุญแจสีทองนะครับอาจใช้ในการเปิดเกะสักอย่าง โอเคครับตรงนี้เปิดกล็อกไม่ใช่ก็ใช้ในการเปิดไอ้ตรงสีทองอันนี้แล้วมั้งครับ โอ้เล่น สวัสดีโมชีกลับมาก่อน หนิงจือฟูกำลังน้ำลายไหลให้ตายนะเจ้าบ่าวมันกำลังแบบ กลัดมันมากคืนแรกของการแต่งงานอย่างนี้หน่อยโมชีรอก่อน กำไลหมายถึงสัญลักษณ์แห่งความรักของเราเหรอ <laughs> กูอ่านแล้วเขินมาอยู่ในกล่องบนโต๊ะห้องโถงคุณอยากให้ผมไปเอามาเหรอกำไล แม่ง man of culture จัดๆ <laughs> วิ่งตามเมียเหมือนไม่เคยเห็นเมียมาก่อน ซึ่งตรงนี้มาได้ มีรอยมือมากมายล้อมรอบเปิดมามีสิทธิ์โดน jump scare แปลกจังทั้งที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่ทำไมถึงจับผ้าคลุมไม่ได้ล่ะเหมือนมันอยู่ไกลกว่าที่คิด ลวงตาหลอกตาสินะเอื้อมไม่ถึงมีกุญแจตรงนี้ด้วยครับเพิ่งสังเกตเห็น กุญแจดอกนี้ไม่ได้ใช้กับประตูเป็นกุญแจเปิดเก๊ะโอเคครับก็ถือว่าไปกันเรื่อยๆสบายๆแล้วกันนะเป็นแบบนี้ไขป๊อกเปิดปั๊บ มีกรรไกร1 ใน 6ของประเพณีการแต่งงานมีความหมายว่าครองคู่ไม่ทิ้งกันหมายถึงเป็นของมงคลใช่ไหมครับเหมือนกับที่คนไทยจะเขาเรียกว่าให้กล้วยอะไรพวกนี้หรือเปล่าครับกรรไกรสำหรับบ้านเราคือการตัดให้ขาดไม่ใช่เหรอของบ้านเขาคืออะไรอะครับกรรไกรอยู่คู่กันเหรอเท่ากับว่าต้องเอากรรไกรไปตัดสักอย่างหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ตัดไอหุ่นนี่ไม่ได้ อะไรใช้นี่เอ๊ะ โอ้ เศษผ้าสีแดงเพิ่งรู้ว่าจิ้มได้นะครับตรงนี้ เศษผ้าสีแดงเอาไปให้ใคร อ๋อ เอามาเช็ดฝุ่นที่หน้าป่ะครับ <laughs> เจอเหล่ากงกับลังหันด้วยโคตรเข้ม สัญลักษณ์น่าจะเป็นที่ใช้ในการเปิดเก๊ะครับ ที่ต้องใช้สลัก4ตัวครับ ต่อไปก็ไปที่เหล่าม่าต่อสินะอาเชด เหล่าม่าไม่อยู่ <laughs> มาครับเริ่มต้นที่ฝั่งเหล่าม่าก่อนนะครับ สัญลักษณ์แปลกๆนะครับ ที่มีสัญลักษณ์แบบเฉียงขวาแล้วมีขีด2ขีด อันนี้1ต่อไปเป็นแบบนี้นับ2อันนี้แหละครับ แล้วก็เลข3แล้วก็ติ๊กถูก ถูกต้อง อย่างไวนะครับ นั่นได้ไม้เกี่ยว คันช่าง1ใน6ของประเพณีการแต่งงานมีความหมายว่าสมปรารถนา ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ หน้าตาเหมือนที่เกี่ยวอะไรสักอย่างมากกว่าเอาไปเกี่ยวลูกโป่งนั่นเลยอะ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ผมเข้าใจโดยเป็น ตกใจไม่ทัน คนกระดาษ2คนนี้ คุณลุงคุณป้า ไม่สิ ตอนนี้ต้องเรียกว่าพ่อแม่แล้ว มึงควรจะตกใจก่อน ไม่ต้องสับสน โอ้ย คุณลุง ไม่ คุณพ่อ ท่านทั้งสองเป็นห่วงโมฉีอย่างนั้นเหรอ ผมต้องหาตัวเธอให้เจอ จะไม่ให้เธอเป็นอะไรเด็ดขาดเราชอบจริงๆ พระเอกที่คิดเข้าข้างตัวเองเนี่ย ผมลองเอาเจ้าคันช่างที่ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ไปเกี่ยวลูกโป่ง งั้นเอาเป็นว่ามาเกี่ยวนี่ก็ได้ เกี่ยวปั๊บ ดึงปุ๊บ ได้ธนูกับลูกดอก ในงานแต่งงานตามประเพณีเจ้าบ่าวยิงธนูใส่เกี้ยวเพื่อขับไล่วิญญาณชั่วร้าย อ๋อ ยิงธนูใส่เกี้ยว อย่าบอกต้องธนูน่ะ มายิงลูกโป่ง โอ้ย ได้เครื่องประดับผีเสื้อนะครับผม มีความหมายว่าโบยบินด้วยปีก มันมีความหมายลึกลับซับซ้อนเยอะไปหมดเลย ไม่เข้าใจสักอย่าง โอเคครับที่แน่ครับได้มา1อันนะครับ ยัดไปก่อน1อันเป็นแบบนี้ ก็ต้องไปหาอีกอันนะครับ แต่ว่าไอเทมยังไม่หายไปนะครับ แสดงว่ายังมีโอกาสได้ใช้อีกนะครับ งั้นก็ต้องทำการกด activate ครับ แล้วก็จิ้มทุกอย่างนะครับผม เพื่อดูว่า trigger กับอะไรหรือเปล่านะครับ หาหน่อยซิ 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 เอ๊ะ มีผีเสื้อตรงนี้ด้วยครับ โอ้ อันที่2ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองครับ ได้เวลาเปิดปุ๊บก็จะเจอกำไลอยู่ในนั้นนั่นเองครับ เสียบป๊อก กำไลหยก ของที่ระลึกของแม่ที่มอบให้โมฉีเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักตามความปรารถนาสุดท้ายของตนกำไลนี้เป็นสมบัติของแม่ผมตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่มักบอกกับผมว่ากำไลนี้เป็นของขวัญที่ให้ผมมอบให้กับเจ้าสาวในวันแต่งงานแม่ยังบอกอีกว่ากำไลนี้จะปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายและป้องกันเราจากความโชคร้ายทุกครั้งที่เห็นกำไลนี้โมฉีจะพูดติดตลกเสมอว่าเธอบอกว่าแม่ในอนาคตของเธอได้เตรียมกุญแจมือไว้ตั้งแต่ที่เธอยังไม่เกิดแล้วเพื่อล็อกตัวเธอให้อยู่ในตระกูลหนิงตลอดชีวิต ทำไมต้องให้เราไปหยิบกำไลตอนนี้ด้วยนะรีบไปถามเธอดีกว่าโมฉีน่าจะรอเราอยู่ ข้างใน มาครับเข้าไปเจอผีหลอกโมฉีอยู่นี่เองผมเป็นห่วงคุณแทบแย่ ยิ่งเดิน ยิ่งขยับหนี อย่าเข้าไป เสียงพูดออกมานะครับ ใครก็ไม่รู้ โมชิทำไมถึงมีสองคนล่ะ คนนั้นไม่ใช่ฉัน อย่าเข้าใกล้เธอนะ หายไปแล้ว อ้าวเชี่ยนี่ Stand อย่างนั้นเหรอ ถ้าอยู่ด้านหลังคุณ โมชิระวังนะ เจอสิงล่างหิ้วไปโน่นละ จือฝูช่วยฉันด้วย ไปที่หมู่บ้านจางหลิง <laughs> เชี่ยแม่งบอก location ชัดเจนเลย รู้ด้วยเหรอว่าจะถูกพาตัวไปไหนอ่ะโมชิโมชิ บทที่ 1ไหว้ฟ้าดิน <laughs> มันมีเหรอคนถูกลักพาตัวแล้วแบบ ไปเจอฉัน ไปเจอฉันหลังเซเว่นอ้า